โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าประชาชนในประเทศ บอกว่าฉันไม่เอาสงคราม นะถ้าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตยตัว leader ต้องฟัง เพราะนั่นคือฐานเสียงของเขา ไม่งั้นเขาก็จะถูกเตะออกจากเก้าอี้ ถูกไหม leader ฟังประชาชนว่าฉันไม่ต้องการสงคราม อีกประเทศหนึ่งก็ leader ก็ฟังประชาชนเหมือนกันว่าไม่ต้องการสงคราม เพราะฉะนั้นโดยทฤษฎีนี้ไอ้สองประเทศนี้จะไม่รบกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่หลายคนกังวลนะคะ ว่าโลกใบนี้เสี่ยงจะเกิดภาวะสงครามหรือไม่ค่ะ เพราะคุณผู้ชมคะหากดูสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในหลายภูมิภาคทั่วโลกขณะนี้นะคะ อาจจะกำลังบ่งชี้ถึงสัญญาณภาวะที่เรียกว่าไร้ศรัทธา ซึ่งกำลังกัดกินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเงียบๆค่ะ เนื่องจากว่าข้อตกลงที่เคยใช้เป็นกลไก เป็นเครื่องมือในการรักษาสันติภาพ กลับกลายเป็นเพียงแค่กระดาษเปล่าในสายตาของหลายรัฐ เห็นได้จากการละเมิดข้อตกลงต่างๆนะคะ ขณะที่กระบวนการทางการทูตค่ะ ซึ่งเดิมนั้นเป็นความหวังในการคลี่คลายข้อพิพาทระหว่างสองประเทศ ก็กลับกลายมาเป็นเพียงแค่ฉากหลังของเกมช่วงชิงอำนาจ ส่วนชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนนะคะ ซึ่งเดิมนั้นก็มีบทบาทในการเป็นผู้นำค้ำจุนรักษาสันติภาพโลก กลับหันหลังให้กับสันติภาพ และก็กลายมาเป็นคู่ขัดแย้งกันเสียเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือความท้าทายต่อสันติภาพของโลกนะคะ ซึ่งก็สะท้อนถึงความเสื่อมถอยของกฎกติกาสากล เพราะว่าข้อตกลงนั้นถูกฉีกทิ้งบ้าง ถูกละเมิดบ้าง หรือว่ามีการลงนามแต่ไม่ทำตามค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังสะท้อนถึงความหมดศรัทธาต่อการเจรจา ก็ทำให้โต๊ะเจรจาเป็นเพียงแค่เวทีซื้อเวลา ไม่ใช่เวทีเพื่อหาทางออกของปัญหา ส่งผลให้โลกนั้นก้าวเข้าสู่ภาวะเสี่ยงของสงครามที่ไม่มีใครกล้าหยุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ภาวะไร้ศรัทธาที่เกิดขึ้นนี้จะนำพาโลกใบนี้ไปสู่ความวุ่นวายมากน้อยแค่ไหน และใครจะมีเสียงที่หนักแน่นเพื่อหยุดเปลวไฟความขัดแย้งนี้ พักกันครู่เดียวก่อนนะคะ ช่วงหน้า The Key จะมาไขคำตอบให้เราในเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้นะคะร้อยเอกดรจารุพลเรืองสุวรรณค่ะผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาโทคณะการทูตและการต่างประเทศมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะที่จะมาช่วยเราไขคำตอบในเรื่องนี้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณตอยครับ
ต้องถามอาจารย์จาก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความขัดแย้งระหว่างประเทศไล่เรียงมาตั้งแต่รัสเซียยูเครนอินเดียปากีสถานอิสราเอลอิหร่านเอาว่าใกล้ๆบ้านเราย่อมๆนี่ก็คือไทยกัมพูชาอาจารย์มองว่าคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เนี่ยมันดูจะไม่มีเหลืออยู่แล้วนะคะรวมถึงหลายๆประเทศข้อตกลงที่ทำระหว่างกันเนี่ยถูกละเลยถูกละเมิดอันนี้มันมันพูดถึงทักพันธะทางศีลธรรมดูก็จะหมดความหมายไปเหมือนกันอาจารย์มองวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือจริงๆเอ่อถ้าถามเรื่องนี้เนี่ยผมย้อนถามกลับคำถามแรกก่อนว่าไอ้คำว่า
อืม
พันธะทางศีลธรรมในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
นะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยสังคมโลกเราตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมาเนี่ย จริงๆแล้วเราอยู่ในสังคมที่ต่อสู้กันแย่งชิงทรัพยากรกันอะไรกันตลอดเวลาถ้ามองย้อนกลับไปในอดีต นะครับเอ่อเรียกว่าขนาดว่าทฤษฎีที่มีอิทธิพลมากๆนะฮะอย่างสัจจนิยมเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการ observe สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะ observe พฤติกรรมของรัฐต่างๆนะมันเลยกลายเป็นทฤษฎีที่บอกว่า แต่ละรัฐเนี่ยต้องพยายามที่จะเพิ่มพูน พลังอำนาจของตัวเองเพื่อที่จะอยู่รอดในโลกที่มันไม่มีอำนาจกลางที่จะคอยควบคุม นะเพราะฉะนั้นโลกเราเนี่ยมันเป็นความเคออสมาตลอดในเรื่องการแย่งชิงผลประโยชน์นะครับในเรื่องการต่อสู้กันอะไรกัน
อืม
เอ่อ มันเพิ่งจะมาเป็นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเอ่อแล้วก็ลากยาวมาจนถึงหลังสงครามเย็น นะที่แนวคิดเชิงเสรีนิยมหรือ liberalism เนี่ยมันมี ตัวตนแล้วก็มีอิทธิพลมากขึ้นนะก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจากที่สหรัฐเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำโลกโดยสมบูรณ์นะถ้าเราจะมองเห็นตรงนี้จะเห็นความเชื่อมโยงว่าตัวสหรัฐเองก็เป็นคนที่
ค่ะ
คิดค้นประดิษฐ์ไอแนวคิดพวกนี้นะฮะแล้วก็เป็นคนที่เผยแพร่ออกไปนะผ่านหลักการประชาธิปไตยผ่านอะไรของเขาในช่วงหลังสงครามเย็นเป็นต้นมานะครับ
อืม
ทีนี้แนวคิดนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมกับเรื่องของการรวมกลุ่มกันนะฮะการ cooperate กันนะฮะการสร้างเป็นเรื่องของ ข้อตกลงระหว่างประเทศที่มันมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับเป็นในเรื่องของ การร่วมมือกันในมิติต่างๆมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเรื่องที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเอ๊ะมันดูท่าทางเหมือนทำไมคนถึงละเลยเรื่องพวกนี้กลับมาหันมาต่อสู้กันมากขึ้นเนี่ย ถามว่าจริงๆเป็นเรื่องใหม่ของโลกไหมมันไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับมันเป็นเรื่องที่จริงๆเกิดขึ้นมาก่อนด้วยซ้ำ
อืม
เพียงแต่ว่ามันมันเปลี่ยนไปด้วยภายหลังจากสงครามเย็นเนี่ยมันเกิดนอมใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
นะครับมันเกิด ข้อตกลงใหม่ๆขึ้นมาภายใต้ระเบียบโลกใหม่ณเวลานั้น
อืม
นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าถามว่าศีลธรรมมันหมดไปหรือเปล่าส่วนตัวผมเองผมไม่ได้เชื่อเรื่องศีลธรรมในการเมืองระหว่างประเทศ เพราะจริงๆแล้วการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ กับเรื่องของอำนาจนะครับเรื่องศีลธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราอุปโลกขึ้นมาทีหลัง
อืม
ภายหลังจากที่เรามีนอมใหม่ในเรื่องของการ cooperate กันความร่วมมือกัน นะฮะการที่จะพยายามสร้างโลกให้มันปราศจากสงครามนะฮะภายหลังจากสงครามเย็น ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าระเบียบโลก ที่ถูกสร้างขึ้น นะฮะโดยผู้นำของโลกในช่วงเวลานั้นซึ่งก็คือสหรัฐอเมริกา ไอ้ระเบียบที่ว่าเฮ้ยโลกเราจะเอาแบบสันติวิธีเราจะคุยกันเราจะเจรจากัน นะฮะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมหาอำนาจเป็นระเบียบที่มหาอำนาจสร้างขึ้นมาแต่ตัวมหาอำนาจเองกลับเป็นคนที่ออกไปทำสงครามกับคนโน้นคนนั้นคนนี้ นะฮะไอ้ตัวระเบียบตัวนี้มันก็เริ่มเสื่อมลงไปเรื่อยๆนับตั้งแต่อดีตนะฮะไล่มาเรื่อยๆผมมองอย่างนั้นนะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันมีหลาย factor มาก ทั้งในตัวของความเสื่อมอำนาจของสหรัฐเองนะครับในเรื่องของการที่มีหลายประเทศที่เติบโตขึ้นมา ระเบียบโลกสั่นคลอนเพราะว่าคนในโลกก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้มีผู้นำเพียงคนเดียวอีกแล้ว
อืม
เราลองคุยกับคนนั้นสิผู้นำคนนั้นว่าอย่างไงผู้นำคนนี้ก็มีอิทธิพลบางประการเช่น เรื่องของเศรษฐกิจนะเพราะฉะนั้นแล้ว รัฐต่างๆที่อยู่ภายในโลกเนี่ย ก็ไม่ได้ follow order เพียงด้านเดียวอีกแล้วก็หันไป follow อีกด้านหนึ่งด้วยเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพันธะทางศีลธรรมสำหรับผมไม่มีจริงมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์
อืมก็อย่างอาจารย์บอกว่าเมื่อผู้นำเนี่ยไม่ได้ทำตามพันธะทางศีลธรรมที่กำหนดไว้ มันก็ส่งผลมาถึงความเสื่อมคลายของเรื่องพันธะทางศีลธรรม ทีนี้ดูแล้วหน่วยงานกลางอย่างเช่นสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เนี่ยนะคะ ซึ่งเขามีหน้าที่หลักในการรักษาสันติภาพความมั่นคง ทีนี้ดูแล้วจะไม่สามารถหยุดสงครามได้ค่ะอาจารย์ อย่างนี้เราจะไปตั้งความหวังไว้กับองค์กรไหน หรือองค์กรใดหรือว่า ไม่มีความหวังแล้วสำหรับโลกใบนี้คะอาจารย์
คือต้องเรียนว่าสหประชาชาติเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาเพื่อหยุดสงครามจริงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้มีอำนาจ นะครับไม่ได้มีพลังที่แท้จริงในการที่จะหยุด
อืม
สงคราม
ค่ะ
ด้วยระบบวีโต้ที่มันมีนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยระบบของ ความ ระบบอำนาจนะฮะในในเวทีระหว่างประเทศนะครับผมเรียนว่ามันอาจจะมีพลังในการหยุดสงครามได้นะฮะในกรณีที่สงครามนั้นเกิดขึ้นในประเทศเล็กๆนะถ้าเรามองย้อนภาพกลับไปเราจะเห็นภาพพวกนี้ชัดเจน
อืม
ประเทศเล็กๆในแอฟริกานะครับก็อาจจะเกิด ยู เอ็น อาจจะมีบทบาทในการที่เข้าไปหยุดยั้งสงครามได้บ้างนะครับแต่ถ้าถามว่า ยู เอ็น เป็นหน่วยงานที่ เป็นหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่นั้นหรือเปล่าก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ นะครับเราต้องไม่ลืมว่าโลกเราเนี่ยไม่มีหน่วยงานกลางไม่มีรัฐบาลกลางที่มีอำนาจที่จะไปสั่งใครให้ทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
ค่ะ
นะครับ ยู เอ็น เป็นเพียงแพลตฟอร์ม นะฮะถ้ายกตัวอย่างว่าสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศเล็กๆอย่างเช่นใน แอฟริกานะครับ ยู เอ็น เป็นแพลตฟอร์มแต่สุดท้ายก็ใช้กำลังจากต่างประเทศที่เข้าไปจอยในเรื่องของการ peacekeeping ในการแก้ไขปัญหาทั้งสิ้นตัว ยู เอ็น เองก็ไม่ได้มี body ที่มีกำลังที่จะทำได้ นะครับ ซึ่ง สาเหตุที่ผมบอกว่าเขาไม่ได้มีพลังมากพอเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของระบบวีโต้ซึ่งมหาอำนาจเนี่ยมีมีมีสิทธิ์ในการที่จะวีโต้อยู่เราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเป็นสงครามที่เกิดขึ้นโดยมหาอำนาจเองหรือเกี่ยวข้องโดยตรงกับมหาอำนาจเอง ยู เอ็น จะไม่มีอำนาจไม่มีบทบาทในการแก้ไขเรื่องนี้เลย
อืม
นะครับเนื่องด้วยของระบบวีโต้ที่มหาอำนาจมีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับนำไปจนสู่ทำให้เราเห็นภาพว่า ยู เอ็น เนี่ย ไม่สามารถที่จะเป็น ตัวแก้ปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งได้ในความเป็นจริง
อืม
ทีนี้ถ้าถามว่าเราจะคาดหวังกับอะไร ผมยังมีหวังกับความ กรอบความร่วมมืออื่นๆนะครับซึ่งอาจจะต้องเป็นกรอบที่เล็กลงมา
อืม
แล้วก็มีเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ค่อนข้างที่จะชัดเจน นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าอย่างที่ผมเรียนไป การเมืองระหว่างประเทศมันไม่ได้เป็นเรื่องศีลธรรมมันไม่ใช่เรื่องของฉันเธอรักกัน มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันเป็นกรอบความร่วมมือใดความร่วมมือหนึ่งที่ ยกตัวอย่างเช่นมีความมีผลประโยชน์ที่ชัดเจนในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นต้นนะครับ แล้วมันมีสองสมาชิกนะฮะที่มันทะเลาะกันเนี่ย ตัวนี้อาจจะยังพอมีความหวัง ในแง่ที่ว่าถ้าเฮ้ยถ้ายูไม่หยุดทะเลาะกันเนี่ยยูจะเสียผลประโยชน์นะ
อืม
อ่ะพวกฉันจะแบนยูนะยูจะไม่ได้ประโยชน์ที่ยูได้อยู่นะตรงนี้ ลักษณะเช่นนี้น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เอ่อเป็น turn turn turning point ที่ดีกว่าในเรื่องของศีลธรรม ในแง่ของการที่จะทำให้ ผู้นำของรัฐเนี่ย เอ่อเข้าใจนะหรือทำให้รัฐแต่ละรัฐเนี่ยเรียกว่าขยับออกจากความขัดแย้งได้ นะครับคือถ้าถ้ามองในมิติขององค์กรระหว่างประเทศผมยังมองในเรื่องนี้
อืม
ถามว่าเรายังมีความหวังไหมยังมีครับเพราะว่าผมยังเชื่อว่าในเรื่องของการพูดคุยการเจรจานะครับมันยังเป็นแนวทางหลักอยู่ นะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ต้นทุนมันต่ำที่สุดแล้ว
อืม
นะครับทีนี้ถ้าผลประโยชน์มันลงตัวสองฝั่ง นะคุยกันผลประโยชน์มันลงตัว วิธีการเจรจาก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด
แต่ว่าดูเหมือนปัจจุบันนี้เนี่ยการเจรจากันระหว่างประเทศนี่ มันอาจจะไม่ใช่เวทีหาทางออกไหมคะดูบางเวทีเป็นเพียงแค่การซื้อเวลาเท่านั้นเองค่ะอาจารย์คะ
มันเป็นเรื่องเดียวกันครับ
อืม
บางครั้งการซื้อเวลาก็คือทางออก
อ๋อ
นะครับ การเจรจานะครับอย่างที่ผมเรียนไปถ้า ผลประโยชน์มันลงตัว
อืม
มันเจรจากันได้มันง่าย นะครับการเจรจาก็จะยังคงเป็นวิธีการที่สำคัญที่สุดที่ทำได้ดีที่สุดง่ายที่สุดถูกที่สุดประเทศต่างๆก็จะยังจะยังคงยึดมั่นกับการเจรจาอยู่ นะครับแต่ในหลายๆกรณีเนี่ยการเจรจาก็ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลลัพธ์ อย่างที่ทุกคนต้องการ
อา
ผลประโยชน์มันไม่ลงตัวนะฮะเจรจากันไปแล้วไอ้ฝั่งนี้บอกไม่โอเคไอ้ฝั่งนี้บอกโอเค
ค่ะ
นะสุดท้ายมันมันไม่หามันหาจุดลงตัวไม่ได้ ในกรณีที่มันไม่สามารถเจรจากันลงตัวได้เนี่ยการซื้อเวลาเนี่ยมันก็คือทางออกอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะแน่นอนว่ามันดีกว่าการ เจรจาไม่สำเร็จมันก็ดีกว่าการใช้ทหารเข้าห้ามหันกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ที่สำเร็จถูกไหมฮะ
อา
เราเจรจากันไป ปรากฏว่าไม่ลงตัว ทุกคนต่างอยากได้ผลประโยชน์ของตัวเองอยู่ นะฮะ มันก็มีไม้ตายสุดท้ายในทางการทูตก็คือการใช้กำลังทหาร ฉันยังต้องการผลประโยชน์ชิ้นนี้อยู่ฉันก็เอาทหารเข้าไปลุย
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยฉันก็ต้องการผลประโยชน์ชิ้นนี้ฉันก็เอาทหารเข้ามาสู้ นะฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สูญเสีย นะครับและในสังคมโลกก็ไม่ได้มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นขนาดนั้น นะมันก็เลยกลายเป็นว่าบางครั้งมันก็ดีเลย์ออกไป
อืม
ซื้อเวลาออกไป นะ เขาเรียกว่าเจรจาแล้วยังไม่ทำบ้างยังไม่ implement บ้างปล่อยเวลาผ่านไปบ้างนะฮะก็เป็นเรื่องของ บางครั้งมันก็เป็นทางออกเหมือนกัน
อืม
นะครับ
เมื่อเวทีเจรจาอาจจะเป็นการซื้อเวลาแต่ก็เป็นหนึ่งวิธีในการประวิงเพื่อหาทางออกและอย่างนี้เนี่ยนะคะทางออกของความขัดแย้งจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคงต้องพูดคุยกันต่อนะคะช่วงนี้พักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อกับช่วง Unlock ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนจะไปพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้กันต่อนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมสนุกๆกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบเอ็ด ค่ะเพื่อลุ้นรับเป็นกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนสวยๆใบนี้นะคะเพียงคุณผู้ชมตอบคำถามเข้ามานะคะว่าความหมายของคำว่าข้อตกลงระหว่างประเทศคืออะไรระหว่างข้อ หนึ่ง Agreement หรือข้อ สอง Memorandum of Understanding หรือ เอ็ม โอ ยู ทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาใน Inbox Fanpage Facebook The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเราคงอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะร้อยเอกดรจารุพลเรืองสุวรรณนะคะผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาโทคณะการทูตและการต่างประเทศมหาวิทยาลัยรังสิตกับคำถามที่จะมา unlock กันนะคะอาจารย์จาขาคงจะต้องถามกันต่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกประเทศเนี่ยเขาก็หวาดระแวงกันหมดแล้วแหละ
ครับ
ทีนี้ความไว้วางใจที่โลกเคยมีมาในอดีตเนี่ยมันเริ่มจริงๆมันเริ่มพังลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วเราจะสามารถที่จะกอบกู้กลับมาได้บ้างไหมคะอาจารย์คะ
เอ่อความไว้วางใจที่มีกันมาในอดีตเอ่อผมผมไม่คิดว่ามันมีนะฮะ
ไม่มีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
มันไม่ได้มีมาตั้งแต่ต้นหรอกครับ
อืม
นะฮะมนุษย์ คนละกลุ่มคนละพวกกันคนละชาติกันความหวาดระแวงมันมีอยู่เสมออยู่แล้วนะครับเพราะว่า ทรัพยากรนะครับมันมีจำกัด นะครับอันนี้ย้อนกลับไปถึงเบสิกของ human being เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเอ่ออำนาจก็ดีนะครับในเวทีระหว่างประเทศสิ่งเหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่แต่ละชาติเนี่ยต่างก็พยายามขวนขวาย
อืม
นะครับเพราะโลกของเราเนี่ยมันอยู่ในระบบที่เรียกว่า anarchy ก็คือไม่มีรัฐบาลกลาง นะครับมันไม่มีคนกลางที่จะบอกว่าเฮ้ยยูทำอันนี้ไม่ได้นะ
อืม
ยูทำอันนี้ไม่ได้นะ ยูทำผิดยูต้องโดนลงโทษนะมันไม่มีฉะนั้นโลกใบนี้เนี่ยมันเหมือน คนทุกคนมันก็ ต่างแข่งแย่งชิงดี
อืม
นะครับหาผลประโยชน์เพื่อคนในชาติ นะฮะเพราะฉะนั้นทางการทูตอย่างถ้าไปถามกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ กระทรวงการต่างประเทศจะบอกว่าหัวใจหลักของกระทรวงการต่างประเทศคือผลประโยชน์ของชาติ แล้วทุกประเทศก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันหมด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในเวทีระหว่างประเทศมันมีการแข่งแย่งกันเรื่องของทรัพยากรเรื่องอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความไว้วางใจกันเนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของความไว้วางใจมันเป็นเรื่องของความร่วมมือกัน ระหว่างประเทศ
อืม
นะครับเกิดความร่วมมือกันเพื่อเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ นะฮะเกิดความร่วมมือกันในกรณีนี้เพื่อให้ทุกประเทศเนี่ยได้ผลประโยชน์ร่วมกัน นะเช่นประเทศเล็กๆมาจับกลุ่มรวมกันเพื่อต่อรองกับประเทศที่มีอำนาจมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเเราอย่าไปหวังในเรื่องของความไว้วางใจกันในเวทีของระหว่างประเทศ นะครับมันเป็นเรื่องของการร่วมมือกัน cooperate นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยคำว่า trust เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในคำสำคัญนะครับในในใน ในวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับการสร้าง trust เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในวิธีการสำคัญที่จะทำให้เกิดการ cooperate ครับหรือเกิดการแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆทีนี้มันก็มีความย้อนแย้งในตัวอยู่พอสมควร
อืม
นะครับเมื่อ เมื่อโลกพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องสร้าง trust ซึ่งกันและกันนะ นะฮะแต่ในความจริงแล้ว deep down มันยังมันยังเป็นเรื่องของผลประโยชน์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันเราจึงเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ อธิบายได้ยาก observe ได้ยาก นะครับในในความเป็นจริงของการเมืองระหว่างประเทศ แต่บางครั้งเราดูเหมือนว่าเอ๊ะเขาเขาไว้วางใจกันแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ สหรัฐกับแคนาดาเนี่ยถ้าถามว่าสองประเทศนี้มี trust ต่อกันขนาดไหนเราก็ต้องบอกว่า น่าจะเป็นคู่ที่ถ้าเราดูจากการเมืองในอดีตที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่ที่ มี trust ต่อกันมากที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้แล้วล่ะ
อ่า
ก็ยังเป็นอย่างที่เห็นเราอยู่ในปัจจุบัน
อืม
นะฮะเมื่อผลประโยชน์มันไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่า trust เนี่ยมันเป็น ถามว่ามันมีจริงไหม ส่วนตัวผมไม่ได้ให้ว่ามันมีจริงขนาดนั้นแต่มันมีตัวตน ในบางช่วงบางเวลา
อืม
ของ กิจกรรมการเมืองระหว่างประเทศแล้วกัน
ดังนั้นเมื่อมีเรื่องของผลประโยชน์มาเป็นตัวในส่วนของกระบวนการต่างๆเนี่ยนะคะทีนี้ถ้าเป็นประเทศขนาดเล็กๆอะค่ะอาจารย์เขาจะไปยืนอยู่ตรงไหนในเกมของมหาอำนาจที่ช่วงชิงผลประโยชน์กันแบบนี้ค่ะอาจารย์คะ
ถ้าพูดแบบใจร้ายก็ต้องบอกว่าเป็นเหยื่อ
อืม
เป็นผู้ชมครับ
เป็นผู้ชมดูเขาเล่น
เป็นผู้ชมดูเขาเล่นแล้วก็เป็นเหยื่อที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของผลกระทบกับตัวเองเสียมาก
อืม
นะครับเพราะว่าในโลกของมหาอำนาจเนี่ย ทุกอย่างเป็นเป็นหมากของเขาเช่นกัน นะประเทศเล็กๆสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยก็คือการรวมกลุ่มกันบ้างนะครับหรือเรียกว่าการเกาะไปกับมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือบางประเทศก็พยายามใช้วิธีการ balance ทั้งสองฝั่ง นะครับนี่คือบทบาทที่ประเทศเล็กๆจะทำได้แต่ประเทศเล็กๆเนี่ยจะน่าจะยากในการที่จะไปเปลี่ยน เอ่อเรียกว่า direction ของโลกนะครับหรือว่าทิศทางของเศรษฐกิจหรือทิศทางของเรื่องการเมืองระหว่างประเทศอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร
อืม อืม
นะครับเราประเทศเล็กๆน่าจะมี ข้อจำกัด นะค่อนข้างเยอะนะครับในในในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยในเรื่องของอำนาจเนี่ย มันดูกันหลายอย่าง นะครับทั้งการทหารก็ดีเศรษฐกิจก็ดีนะฮะในเรื่องของคนก็ดีเทคโนโลยีก็ดี นะที่จะเอามาเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของอำนาจนะครับซึ่ง ประเทศเล็กๆเนี่ยก็แน่นอนว่าจะ ด้อยกว่าประเทศมหาอำนาจนะทำให้ เรียกว่า เสียงในการที่จะพูดจาในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะเบากว่า
อืม
ครับ
ดังนั้นเสียงที่ใหญ่อย่างมหาอำนาจรัสเซีย อเมริกาจีนแบบนี้ค่ะอาจารย์มันพอจะมีโอกาสไหมคะที่ผู้นำมหาอำนาจเหล่านี้เนี่ยจะแสวงหาสันติภาพอย่างยั่งยืนนะคะอาจารย์
มีโอกาสไหม <coughs> ส่วนตัวผมมองว่า มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
นะครับ ต้องถามว่าผลประโยชน์มันลงตัวหรือไม่
อืม
ผมยังคงพูดเสมอว่าการเมืองระหว่างประเทศเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะผลประโยชน์มันลงตัวหรือเปล่ารัสเซียอเมริกาผลประโยชน์จะลงตัวได้รูปแบบใด
อืม
นะครับหรือจีนกับอเมริกาผลประโยชน์จะลงตัวกันได้รูปแบบใด
อืม
นะซึ่งคำว่าผลประโยชน์เนี่ย มันมีมากมายเหลือเกินนะฮะเวลาเราพูดว่า ผลประโยชน์ลงตัวคนจะคิดว่าเออผลประโยชน์ คำคำเดียวเองง่ายจะตายแต่ว่าผลประโยชน์มันแตกออกไปได้เยอะมากมันจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคม
ค่ะ
นะเทคโนโลยีนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆสารพัดอย่างที่มันสามารถที่จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ได้ นะครับยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของชายแดนถูกไหมฮะซึ่งมันสามารถเป็นไปได้หลายเรื่องมากๆเลย
อืม ค่ะ
ประเด็นคือคำถามคือว่ามันจะทำยังไงให้ประเทศเหล่านี้เนี่ย มันมาแมทในเรื่องของความความต้องการร่วมกันได้
อืม
หรือมันอาจจะต้องมีกลไกอื่นที่เกิดขึ้นนะฮะเช่นในเรื่องของ กลไกของประชาชนภายในประเทศ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นทฤษฎีที่มีการพูดถึงกันมานานแล้วนะเขาเรียกว่า democratic peace theory นะฮะคือไอเดียก็คือว่าถ้าประเทศ
ค่ะ
ทุกประเทศเนี่ยเป็นประชาธิปไตย นะครับ ประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะไม่รบกันเพราะว่าใช้กลไกทางประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าประชาชนในประเทศ
อืม
บอกว่าฉันไม่เอาสงคราม
อืม
นะถ้าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตยตัว leader ต้องฟัง เพราะนั่นคือฐานเสียงของเขา ไม่งั้นเขาก็จะถูกเตะออกจากเก้าอี้
อืม
ถูกไหม
อืม
leader ฟังประชาชนว่าฉันไม่ต้องการสงครามอีกประเทศหนึ่งก็
ค่ะ
leader ก็ฟังประชาชนเหมือนกันว่าไม่ต้องการสงคราม เพราะฉะนั้นโดยทฤษฎีนี้ไอ้สองประเทศนี้จะไม่รบกัน
อืม
นะฮะแต่ มันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วเหมือนกันว่ามันไม่ได้เป็นจริงเสมอไป
คือทฤษฎีก็เป็นทฤษฎี
ใช่
พอมาสู่ภาคปฏิบัติอาจไม่เป็นแบบนั้น
อาจไม่เป็นแบบนั้น
อืม
ใช่ฮะผมก็ยังมองว่าแต่ในในส่วนตัวผมก็ยังหวังในเรื่องของประชาชนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่ เอ่อเรียกว่าเทคโนโลยีนะการติดต่อสื่อสารก็ดีโซเชียลมีเดียก็ดี นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ให้เป็นพลังได้นะผมว่า เช่นถ้าในประชาชนในประเทศไม่ต้องการสงคราม นะครับก็ใช้สื่อใช้ช่องทางที่ตัวเองจะ voice เสียงตัวเองออกมาเนี่ย
อืม
นะฮะกดดันรัฐบาลว่าเอ้ยฉันจะไม่เข้าฉันจะไม่ทำสงครามนี้นะ
ค่ะ
แต่นั่นก็จำเป็นที่จะต้องสมมุติว่ามีสองคนสองประเทศนะฮะมันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันในสองประเทศนะ
อืม
ซึ่งถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมผมว่ามีโอกาสฮะแต่ว่ามีความหวังแต่ว่ายาก หรืออาจจะต้องใช้เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารกันระหว่างประชาชนสองประเทศแล้วก็ uprising ขึ้นพร้อมกันที่จะกดดันรัฐบาลไม่ให้ทำสงคราม แต่ถามว่าในความจริงยากไหมยากฮะเพราะประชาชนเองก็ สมมติว่าถ้าจะมีความขัดแย้งเกินครึ่งก็ไปกับรัฐบาลแล้วว่าเฮ้ยนี่ผลประโยชน์ของฉัน
อืม
ฉันก็ต้องเชียร์รัฐบาลฉันไปรบก็รบว่าลุยกันอ่ามันเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่ nature ของมนุษย์
ค่ะโอ้แล้วอย่างนี้ฟังแบบนี้ทางออกที่มันจะเป็นจุดร่วมของการยุติสงครามเพื่อนำไปสู่สันติสุขอะคะอาจารย์มันจะมีทางออกร่วมกันตรงไหนได้บ้างไหมคะ
ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วโลกก็ต้องกลับมาหาทางออกร่วมกันครับ
อืม
นะฮะวันหนึ่งเนี่ยวันที่มันเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอน peace always come after war นะ นะครับภายหลังจากสงคราม นะฮะคนจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ เราควรที่จะต้องกลับมา กลับมาหาสันติสุข
อืม
นะเราจะสังเกตว่า ภายหลังสงครามใหญ่ๆโลกก็จะมีความสงบสุขอยู่ได้ช่วงหนึ่งมันเป็นเหมือนไซเคิล
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยผมว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องการถดถอยของระเบียบโลก จนอยู่ในจุดที่ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลก
อืม
นะครับซึ่งสิ่งที่สหรัฐทำโดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เป็น เป็นสิ่งที่ hint เราไกลๆละว่าเหมือนเขาไม่ได้ happy กับระเบียบโลกเดิมที่สหรัฐเคยสร้างไว้เคยทำไว้
อืม
บทบาทของการเป็นตำรวจโลกที่ออกไปให้ไปเคลียร์เรื่องโน้นเรื่องนี้หรือว่าเป็นผู้ให้การช่วยเหลือในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ยู เอส เอ ด ต่างๆก็ดีเขาก็หันหลังให้เกือบทั้งหมด
อืม
นะครับแต่ถามว่าการการหาทางออกด้วยสันติวิธีผมก็ยังเชื่อว่ายังจะเป็น mainstream อยู่ นะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันโลกยุคปัจจุบันมัน connect กันหมด
ค่ะ
นะฮะคือถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆหรือว่ามันไม่ได้เกลียดชังกันถึงขั้นถึงขีดสุดอย่างอิสราอิหร่านกับอิสราเอลอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็คงจะพยายามหลีกเลี่ยงนะผมส่วนตัวผมยังมองว่ามนุษย์ยังคงพยายามหลีกเลี่ยง
อืม
นะครับแต่ว่า รูปแบบ เป็นยังไงก็อาจจะต้องรอชมกันต่อไป
เออ
แล้วก็ระเบียบโลกเก่าๆองค์กรระหว่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยจะยัง powerful อยู่ไหมหรือว่าจะ drop ลงไป ก็น่าจะต้อง observe ไปด้วยกันนะเพราะว่าผมเชื่อว่ามันเป็นระยะเวลาอีกพอสมควรเลยแหละที่เราถึงจะเห็นผลลัพธ์ของมัน
อืม ก็เอาว่าหลังจากนี้เนี่ยรอติดตามกันดูว่าระเบียบโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังค่ะอาจารย์ก็คือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยมันจะเบาบางเบาบางบรรเทาลงนะคะแล้วก็นำมาซึ่งสันติภาพแล้วก็สันติสุขของโลกใบนี้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณ
ครับ
The Key ของเราในวันนี้ค่ะร้อยเอกดรจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ทั้งหมดคือรายการ The Key ของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะและหากมีข้อติชมเสนอแนะรายการนะคะคุณผู้ชมสามารถส่งเข้ามาได้ผ่านทาง Inbox Fanpage Facebook The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์จารุพลดิฉันอริยนันท์พร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ